สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่จะพาไปรับตาที่ ห้า จาก สิบสอง ตานะคะ คราวนี้นะคะ เราจะไปเล่นแมปแม่มดกันนั่นเอง
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
ตราที่ ห้า นะคะ ก็จะอยู่ใน map ของ Wacky Wizard นะคะ ถ้าใครเคยไปเล่นก็คือเป็น map ที่ผสมของนั่นเองนะคะ เมื่อเราเข้ามานะคะ เราก็รอให้เกม Obby เริ่มนั่นเองนะคะ เวลาจะนับถอยหลังอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะสุ่มนะคะ ก็จะมีหลายอันนะคะ อันไหนที่มองแล้วเล่นไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเล่นมันนะคะ รอจนกว่ามันจะถึงด่านง่ายๆแล้วกันนะคะ เราก็แค่เข้าเส้นชัยให้ได้เท่านั้นเองนะคะ เราก็จะได้รับตรานะคะ นี่นะคะ เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ จากนั้นเราก็เข้าไปดูในโปรไฟล์ของเรานะคะ เลื่อนมาด้านล่างเราก็จะเจอเป็นรูปขวดน้ำยานั่นเองนะคะ แปลว่าเราได้แบตแล้วนะคะ อันนี้ก็น่าจะรับไม่ยากเลยนะ พี่ว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะตั้งแต่เล่นมานะคะ ส่วนน้ำยาด้านหลังเนี่ยใช้ได้นะ แต่ว่าบางอันก็ทำให้เราเล่นยากนะคะ เรามาเล่นกันดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า